ไปเดินงานช้างกันค่ะทุกคน สะดุดตาร้านนี้มันคือลูกอะไรมีใครรู้บ้างคะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เหมยก็ยังอยู่ที่งานช้างนะคะ ตะลุยหาของกินแซ่บๆ ที่สุรินทร์เขามีงานช้าง งานก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนี้ค่ะ เดินเข้ามาที่ประตูหนึ่งนะคะ เจอทางแยกก็เลยเลี้ยวขวา เป็นโซนอาหารของกินที่จะออกตรงประตูสองมาเจอหม่าล่าเต็มถังนะคะ เผ็ดแซ่บอร่อยมากค่ะทุกคน หม่าล่าก็เผ็ดๆนะคะ บวกกับอากาศที่ร้อนอบอ้าว พอพวกเรากินเสร็จนะคะ ก็เหลือบไปเห็นร้านน้ำที่อยู่ตรงข้ามกับหม่าล่าพอดีเลย ชื่อว่าร้านลูกชกลอยแก้ว นอกจากนี้ก็ยังมีลูกจากทะเลใต้ และนี่ก็คือหน้าตาของลูกจากนะคะ ซึ่งเหมยก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน และนี่ก็คือลูกชกนะคะ จะเป็นลูกเล็ก ๆ ใสๆแบบนี้ลักษณะลูกชกก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะก่อนแกะ
เลย
ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็ต้องสะดุดตากับลูกอันนี้แน่นอน ตอนแรกเหมยก็คิดว่ามันคือของปลอมนะคะ
ค่ะ
แต่พี่เจ้าของร้านเขาบอกว่ามันคือของจริงค่ะ ก็คือน้ำใบเตยนะคะ on top ด้วยลูกชกค่ะ โรยด้วยน้ำตาลเกล็ดหอมๆแบบนี้เลยค่ะทุกคน ความหอมใบเตยนะคะ หวานกำลังดีนะคะ กินคู่กับลูกชก รสชาติจะคล้ายกับลูกจากค่ะ แต่ว่ามันจะมีความหนึบแน่นกว่า ดื่มแล้วรู้สึกเย็นสดชื่นมากค่ะ ก่อนหน้านี้ก็อยากจะบอกว่าแฟนนะคะ
ค่ะ
แอบมาซื้อกินก่อนหน้าแล้ว แฟนก็เลยบอกว่าเธอร้านน้ำร้านนี้อร่อยมากนะ ต้องไปลองชิม ใครที่ผ่านไปผ่านมานะคะ ก็ลองแวะมาชิมได้ร้านก็จะมีลูกชกนะคะ
นะ
เป็นช่อยาวๆแบบนี้เลยหนึ่งช่อของเขาก็จะมีไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อย ลูก ลักษณะของลูกเขาก็คล้ายลูกตาลเลยค่ะ มักจะมีที่ฝั่งทะเลอันดามันจ้า
ค่ะ
เอาจริง
ค่ะ
ๆ มันหากินยากมาก ไม่มาลองไม่ได้แล้วนะทุกคน